ปี้ป๋อ ปี้ป๋อ สวัสดีเจ้า วันนี้จะปาทุกคนมากิ๋นอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ตี้บ่ต้องไปเถิงญี่ปุ่น แค่เจียงใหม่ กับเมนูมันปูคานิมิโซะ ตี้ร้านอิกะ Yakiniku แถวเส้นคันคลอง บรรยากาศก็หื้อฟีลเฮาเหมือนนั่งอยู่ตี้ญี่ปุ่นแต๊ๆ ร้านเปิ้นมีโปรมันปูคานิมิโซะแค่ 188 และมีก๋านจัดชิมฟรีสำหรับลูกค้าใหม่ๆ ตี้ยังบ่เกยลองจิม เถิงวันตี้ 20 สิงหานี้ เอาไปย่างบนเต๋าถ่านเพิ่มความหอม หื้อความหอมของกลิ่นปูแต๊ๆ ลอยมาเตะจมูกเลยเจ้าทุกคน กิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆ ฟินก่ำลังดี ก็ว่าจะกิ๋นกับข้าวผัดกระเทียมก็ฟินไปแหมอย่าง หื้อเนื้อสัมผัสตี้นุ่มละมุนละลายในปาก รสชาติกลมกล่อมมันเค็มพอดี ในอย่างตี้ลงตั๋วมาก ฟินกับความมันปูเน้นๆ แล้วมาดูในส่วนของทางเนื้อ เนื้อริบอายสันคอแองกัส หื้อเลือกหลายอย่างขนาดเจ้า ส่วนอันนี้หื้อความกรุบๆ เป๋นหนวดปลาหมึกทอด ใผตี้ชอบกิ๋นปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น บ่ต้องไปไก๋เถิงญี่ปุ่น แค่เจียงใหม่ ตวยมา